มีตกขาวสีเขียวเหลืองปนหนองเป็นเป็นหายหายสัญญาณเตือนว่าอาจจะเป็นหนองในไม่รู้ตัวค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดสิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับน้องสาวที่อัปเดตใหม่ทุกวันอย่าลืมกดติดตามช่องเภสัชจี้ไว้นะคะ ใครที่มีอาการตกขาวปริมาณเพิ่มมากขึ้น มีสีเขียวเหลืองหรือว่ามีสีคล้ายหนอง มีกลิ่นผิดปกตินะคะ มีเลือดออกนอกช่วงเวลาที่ควรจะมีประจำเดือน ปัสสาวะแสบขัดรู้สึกเจ็บเวลาปัสสาวะ หรือรู้สึกมีอาการเจ็บแสบเวลาที่มีพสพ คุณอาจกำลังติดเชื้อหนองในอยู่ก็ได้ค่ะ เพราะความน่ากังวลใจของหนองในคือ คนที่ได้รับเชื้อ เกินครึ่งหนึ่งนะคะ จะไม่แสดงอาการ เอาจริงๆส่วนใหญ่ผู้หญิงที่รับเชื้อหนองในมาแล้วไม่แสดงอาการค่ะ กว่าจะแสดงอาการนั้นก็คือว่า ระยะโรคเนี่ยมันลุกลามไปไกลแล้ว ส่วนใหญ่ผู้ชายจะแสดงอาการเด่นกว่า ผู้ชายจะมีลักษณะก็คือมีหนองไหลออกมาจากปลายน้องชายนะคะ มีมีอาการแบบปัสสาวะแสบขัดและเจ็บแสบเวลาปัสสาวะ หรือบางคนก็ มีอาการบวมขึ้นมาได้ ฉะนั้นถ้าคุณมีตกขาวผิดปกติร่วมกับเจ็บแสบเวลาปัสสาวะ หรือมีอาการเจ็บเวลาที่คุณมีพสพ อย่ามัวแต่ไปซื้อยาสอดใช้เองนะคะ แนะนำไปพบหมอนะ ในกรณีที่คุณติดหนองในนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนองในแท้หรือหนองในเทียมอะค่ะ คุณจำเป็นต้องได้รับยาฆ่าเชื้อนะคะ ทั้งแบบกินแบบฉีด และยังต้องรักษาคู่นอนร่วมด้วยนะ ไม่งั้นมันจะไม่หายขาดนะจ๊ะ ภาวะแทรกซ้อนที่น่ากังวลใจของการติดเชื้อหนองในนะคะ ในฝ่ายหญิงก็คือจะทำให้เกิดภาวะอุ้งเชิงกรานอักเสบ ทำให้เกิดผังผืดในท่อนำไข่นะคะ จะเสี่ยงให้เราเป็นคนมีลูกยากในอนาคต ในฝ่ายชายก็เช่นเดียวกันค่ะ เพราะมันอาจจะทำให้เกิดการอักเสบของลูกอัณฑะ อาจทำให้เกิดภาวะพึ่งบุตรยากในฝ่ายชาย และที่สำคัญคือถ้าคุณติด เชื้อหนองในแท้ หนองในเทียมแล้วค่ะ มันมักจะตามมาด้วยการติดเชื้อ เอช พี วี เชื้อ เอช ไอ วี ซิฟิลิส แผลริมอ่อน รวมทั้งไวรัสตับอักเสบชนิดต่างๆด้วยนะจ๊ะ